สบายดี FC ของดนตรีเพลย์บอย มื้อนี้เฮามาเฮ็ดคลิปพิเศษเนาะ เฮาสิถ่ายจากที่ว่าเฮาขี่รถจากที่ทำงานจนไปฮับมาดาม แล้วกะจนฮอดบ้านเฮานำหนทางประมาณ 20 กว่านาทีนี่ พี่น้องเบิ่งหนทางเป็นจั่งใดอยู่เมืองนอกเนาะ เพราะว่ามันเป็นคลิปบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อคลิปแนวนี้ มื้อนี้เฮาก็เฮ็ดคลิปพิเศษ เฮาเอาแคมเมราอยู่หน้ารถเฮาเนาะ เฮาสิถ่ายจากบ่อนเฮาทำงาน เลิกงานแล้วเฮาก็สิไปฮับมาดาม ฮับมาดามแล้วเฮาก็กลับบ้านเนาะ ลองเบิ่งว่า <coughs> อยู่ในรถ อันนี้เฮาถ่ายแต่ในรถ เฮาบ่ได้ลงรถ เป็นคลิปพิเศษ <coughs> เพราะว่าเฮาลองแคมเมราหน้ารถเฮาลองเบิ่ง เฮาซื้อแคมเมราติดใส่หน้ารถใหม่เนาะ เฮาอยากลองเบิ่งว่าเป็นจั่งใดเนาะ เอา ตอนนี้เฮาก็เริ่มออกจาก เริ่มเลยเนาะ เฮาออกจากโรงงานเฮา เฮาก็มาตามไฮเวย์ 440 แล้วเฮามาออกใส่ 25 เนาะ 25 แล้วเฮาก็ไปถนนปีเนิบ ตอนนี้เฮาข้ามมาฮอดไสแล้วเบิ่งก่อน สิฮอดโป้ง สิฮอดขัวปีเนิบละเนาะ ตอนนี้ นี่ให้เบิ่ง ให้เป็นรายละเอียด สำหรับพวกที่ว่าอยู่เมืองนอกเมืองนานี่เขาเจ้าสิฮู้จักเนาะ แต่ว่าสำหรับ FC ที่อยู่เมืองไทยเมืองลาวบ่ฮู้ว่าอยู่แถวใดเนาะ แต่บ่เป็นหยัง เบิ่ง ให้เบิ่งว่านี่หิมะหรือว่าสโนว์เนาะ อยู่ข้างทางของเฮาเดี๋ยวนี้มันกะ สองมื้อก่อนนะ มันเป็นฝนตก มันเป็นไอซ์ เป็นน้ำก้อนนะ เป็นน้ำแข็ง แล้วมื้อนี้มาฝนเสือกตกมาเป็นน้ำ FC บัดนี้ <laughs> ตกมาเป็นน้ำแล้วมันก็เปื่อย เห็นบ่ ตอนนี้เฮาติดไฟแดงอยู่เนาะ รถเฮาบ่เหน่ง แคมเมราเฮามันบ่เหน่งเลย บัดนี้เฮาก็เลยว่า เอ้า สองมื้อตกมาเป็นน้ำแข็ง มื้อนี้มาตกเป็นน้ำ ฝนแท้ มื้อนี้เป็นน้ำ FC เอ้ยนี่ บัดนี้ก็เริ่ม นี่เฮาเข้าถนนพีเนิบแล้วเนาะ โอเค พวกอยู่ว่า FC ทางแคนาดาหยังเขาเจ้าก็สิรู้จักแล้วแหละ แต่ว่า FC อยู่เมืองไทยเมืองลาวบ่ฮู้จักบ่เป็นหยัง เฮาเบิ่งแต่รูป แล้วก็เบิ่งข้อยบรรยายเอาเนาะ เฮาสิไปฮับมาดามอยู่ที่โรงงานเพิ่นเนาะ อยู่ปีเนิบ อยู่เปียเลส พุ้นเฮาสิไปแถวอันน่ะ เข้าไปปีเนิบหน้าฮ้านลาว ฮ้านธาตุหลวง แต่ว่าตอนนี้เพิ่นไปอยู่ไสฮู้นี่นะ อยู่ฮ้านกิมฟัดติบ่ นี่เฮาก็ขี่ เฮาให้เบิ่งบรรยากาศข้างทางมาเลย เฮาบ่ตัดบ่หยังเลยเนี่ย ประมาณครึ่งชั่วโมง คัน FC ใผอยากเบิ่งชีวิตคนอยู่เมืองนอกแล้วก็เบิ่งให้จบเด้อ คนอยู่เมืองไทยเมืองลาวเฮาอยากเห็นนี่ อันนี้ตามหนทาง ทางน้อยแล้วตัวนี้นะ บ่แม่นฟรีเวย์ บ่แม่นไฮเวย์เนาะ อันดำๆอยู่ทางข้างเฮานี่มันแม่นอันนั้น มันแม่นอันน่ะ อันห้อยกระจกรถหั้นนะ พอได้แคมเมราเฮาตั้งซั่น พอดีมันเห็นเนาะ เด้ เจ้าเบิ่งหิมะ ฝนตกเปื้อนแบบขี้ตมบ้านเฮานะ FC <laughs> แบบเฮาขี่รถไปบนทางอยู่ประเทศลาวเนาะ แบบประเทศลาวเป็นขี้ตมหมดนะ เปื้อนรถเบิดนี่นะ พุ้น เฮาก็ขี่มาเข้านี่ ฮอดไสแล้วนี่ ฮอดถนนข้ามขัวปีเนิบมาแล้ว เฮาสิไปอันน่ะ โรงงานเปียเลสทีนี้ เพราะว่ามาดามเพิ่นทำงานอยู่หั่นเด้ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์แล้วเด้นี่นะ ค่ำแล้ว มื้ออื่นก็วันเสาร์ซั่นตัวนี้เนาะ แน่ มื้อพักวีคเอนด์แล้วเด้มื้อนี้นะ ได้พักผ่อนสองมื้อ FC เอ้ย คนอยู่เมืองนอกนะ ทำงานวันจันทร์หาวันศุกร์ แล้วก็เลิกงานแล้ว 5 โมงพุ้นละฮอดบ้านแล้ว แต่ละมื้อนี่ 5 โมงก็ออก เห็นบ่ แต่ละมื้อข้อยเฮ็ดเลี้ยวหั่นนะ ข้อยตื่นแต่ 5 โมง 5 โมง 45 ต้องไปสตาร์ทรถให้มันฮ้อนหน่อยหนึ่งเด้ ตอนนี้เฮาเลี้ยวออก เฮาสิไปฮ้านกิมฟัด FC แม่นละนี่ ไปฮับมาดามอยู่ที่ร้านไชนีส ร้านจีนพี่น้อง มาดามเพิ่นไปซื้อของกินอยู่หั่น ท่าว่าได้ลืมไป คือไปเปียแลดบ่เห็น ลาวโทรบอกว่า ไปอันน่ะ ฮ้านกิมฟัด ว่าซั่น เฮาก็เลยตามไปที่ฮ้านกิมฟัดอยู่ถนนจารี คันเฮาเว้าแนวนี้คนอยู่ทางเมืองนอกเขาเจ้ารู้จักเบิดดอก นี่หนทางเขาเจ้าเบิ่งก็ฮู้ ให้เบิ่งหนทาง จังซี่ล่ะ FC ทั้งเมืองไทยเมืองลาวนี่ หนทางอยู่ประเทศนอกเขานี่นะ ยามนี้บ่เป็นตาเบิ่งดอก เพราะว่ามันมีหิมะ มีสโนว์เต็มข้างทางแล้วก็ แต่ว่ามันยังบ่หลายปีนี้นะ บ่เห็นมันหลายนี่นะ ส่ำนี้แหละ บ่หลายดอกหิมะนั่นนี่ แต่ว่ามื้อนี้วันที่ 26 เนาะ มันเป็นท้ายเดือน 1 แล้วเด้พี่น้อง ท้ายเดือน January มกราคมและคันภาษาไทยนะ ภาษาลาวมันหยังนะ มังกู มังกรเนาะ ภาษาลาวเดือนมังกร ก็จื่ออยู่ลาวก็ได้ เฮาไทยเฮามกราคม ตอนนี้เฮาผ่านสามีฟุยเนาะ เฮาสิไปฮ้านกิมฟัด ไปฮับเอามาดามนะ เฮาก็สิเดินทางกลับบ้านเฮา เฮาให้เบิ่งบรรยากาศนำทางเบิด เฮาบ่ได้ลงถ่าย FC เนาะ อันนี้เป็นคลิปพิเศษเนาะ เฮาบอกก่อนว่าเฮาขี่รถถ่ายเนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศข้างสองข้างทาง ให้เบิ่งซื่อๆ อันนี้นะ ให้ FC เบิ่งว่าชีวิตอยู่เมืองนอก ยามหนาวเป็นจังซี่แหละ เมือ กลับเมือกลับมาแต่ละมื้อ มื้อหน้ามื้อใดสโนว์ลงหรือว่าหิมะตกกัน เฮาก็สิเอามาลงให้เบิ่งคือเก่า ลองเบิ่ง แต่มื้อนี้แม่นฝนตก มันเปื่อยนี่เนาะ เฮาก็เลยว่า เอาลองเบิ่งดู บ่เคยถ่ายจักเทื่อพี่น้อง ถ่ายสุดทางจนประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละ เฮาตัดออก ตัวใดมันอันน่ะ ไปจอดเป็นหยัง เฮาก็ตัดออกเบิด นี่ ตอนนี้เฮาไปฮอดซะแล้วนี่ มาฮอดฮ้านกิมฟัดแล้วตัวบนนี้นะ เด้ เลี้ยวเข้าฮ้านกิมฟัดแล้ว นี่ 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 เด้ <laughs> โอ้ย ลืมไปนะนี่ ไปฮับเอามาดาม บัดนี้เฮาสิไปจอดรถหน่อยหนึ่ง เฮาก็สิตัดภาพออกตอนมาเนาะ เพราะว่ามาดามเพิ่นยังจ่ายตังค์จ่ายเงินอยู่ใน เพิ่นยังบ่ได้ออกมาเทื่อ นี่ก็สิประมาณฮอดฮ้านกิมฟัดก่อน บัดนี้เฮาก็สิเริ่มตัดตัวนี้ออก คันเฮาจอดรถก่อนเนาะ เฮาสิจอด จากเฮาเอาเครื่องขึ้นรถแล้วนี่ เฮาก็เดิน
อันนี้มันตลาดจีน
ฮ้านจีน
ฟัดที่เรียกว่า
ทางหลังมันไฮเวย์ ฮ้านบักใหญ่ทางในนะ
รถติด
เฮาบ่ถ่ายดอกทางในนะถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆ
เฮาก็เลยกลับคืนถนนบูเลวาร์ดปีเนิบคือเก่า
เฮามาสต็อปรถ
ตอนนี้เฮาออกมาจากฮ้านกิมฟัดแล้ว เฮาก็สิตีโค้งมาใส่ถนน
สต็อปรถแล้ว บูเลวาร์ดถนนปีเนิบเนาะ ปีเนิบเฮาก็สิกลับทางเก่า เฮากลับมาใส่ 440 หรือว่าภาษาพวกอยู่เมืองนอกเขาเรียกว่ากัดการังนั่นน่ะ ถนนไฮเวย์ตัวนี้ เฮาก็กลับบ้านเฮาบัดนั้น ตอนนี้ให้เบิ่งบรรยากาศข้างทางอยู่ถนน ถนนอีหยังวะ ที่ว่าไปฮ้านกิมฟัด เฮาบ่จื่อชื่อถนน นี่เด้ สิออกใส่ปีเนิบละ ข้างหน้านี่เป็นถนนปีเนิบ เลี้ยวขวานี่แม่นบ่นี่ นี่นะ บรรยากาศข้างทาง FC ประมาณนี้นะ ให้เบิ่งไปเรื่อยๆ เด้อ อย่าสุฟ้าวกันจ่มกันเบื่อ แต่ว่าให้เบิ่งว่าชีวิตนี่แหละ ไอ้หนุ่มเพลย์บอย แต่ละมื้อเลิกงานนะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อพิเศษวันศุกร์ เฮาก็เลยบ่ได้เมือโลด เฮาไปฮับมาดามลาวไปซื้อกับข้าว ไปตลาด ไปตลาดเด้ เฮาเลี้ยวถนน เลี้ยวซ้ายนี่แม่นถนนปีเนิบ โอเค บัดนี้ขี่ถนนปีเนิบนี่ไปประมาณ 5 นาที เฮาก็ฮอดไฮเวย์ 440 เนาะ แล้วก็เฮาก็ลงมาบ้านเฮาเลย ไปลาวาน ให้เบิ่งบรรยากาศถนนปีเนิบ ทางหน้านี่แม่นฮ้านหลวงพระบางเนาะ หรือว่าฮ้านธาตุหลวง ฮ้านลาว อันฮั้วตัวนี้ทางซ้ายมือนี่ในโรงงานมาดามเพิ่นทำงานอยู่นี่ละ มาดาม โรงงานเปียและโรงงานเฮ็ดเครื่องว่าซั่นเถอะ คนลาวเฮาหลายอยู่นี่ ลาว เวียด เขมร เยอะ คนงานเป็นพันคนพุ้นนะ FC อยู่โรงงานตัวนี้นะ เฮาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจักเทื่อเนาะ โรงงานมาดามอยู่นี่นะ อยู่แถวนี้นะ นี่ตึกใหญ่ๆ ทางซ้ายมือสองสามตึกนั่นแม่นแล้วนะ เปียแลตละตัวนั้น บัดนี้เฮากะพุ้นละ ดิ่งไปใส่ข้ามขัวเนาะ ข้ามบริดจ์ หรือว่าภาษาฝรั่งเขาเอิ้นโป้ง ข้ามโป้งปีเนิบไปแล้วเฮาก็ข้ามขัวนะ ก็ลงไฮเวย์ 440 บ่ฮอด 10 นาที มื้อนี้มันบ่มีรถดอก วันศุกร์ เฮาก็ฮอดบ้านเฮาเลย เอาให้เบิ่งเก็บภาพบรรยากาศข้างทางว่าสโนว์บ่ หรือว่าหิมะบ่ มีรถกวดบ่อยู่ข้างทาง ให้เบิ่ง ค่อยๆ เบิ่งสังเกตเอาเด้อ FC เด้อ ตอนใดรถบ่นิ่งให้แม่นเฮาติดไฟแดงเนาะ นี่เนาะ นี่รถติด รถบ่ติดนะมื้อนี้นะ เอาไฟแดง ไฟแดงตัวนี้นี่ เฮาติดไฟแดงนี่นะ นี่ก็สิประมาณนี้ ให้เบิ่งไป อย่าฟ้าวเบื่อนี่นะ ชีวิตเมืองนอก ไผอยากมา ถอดใจซะ อย่าสุมาเถอะ <laughs> คันมีแต่ยามฮ้อนเป็นตามาอยู่ FC แต่อันนี้มันมียามหนาวแล้ว โอ้ บ่มักหิมะ สโนว์นี่นะ บาดโธ่ อยู่มานี่จน 30 ปีแล้วยังบ่ลึง มันเปื้อน มันไปยากมายาก คือมื้อวานนี้สไลด์มื่นหลาย มื้อนี้สะพัดเปลี่ยน จะเบิ่งแม่นี่ มื้อวานนี้ข้อยถ่ายลงรถยังเป็นน้ำแข็ง แล่นถนนหนทางนี่มื่น เหมือนเฮาแล่นสเก็ตพุ้นน่ะ ตีนรถก็ได้เหยียบเบรกแฮงนี่มันไหลพุ้น บัดมื้อนี้มา เห็นบ่ เห็นยางหมากตอยดำๆ แล้วนี่ เฮาเหยียบเบรกอยู่ดีปานหยัง มื้อนี้แล่นบ่มีเจือก บ่มีเจิดรถ เห็นบ่ นี่ไปประมาณนี้แหละ ก็สิฮอดไฮเวย์แล้ว อันนี้เฮาก็ บัดนั้นเฮาลงไฮเวย์ปุ๊บก็ฮอดบ้านจิ้วแล้วแหละ FC บ่ได้ยากได้ซา อยากถ่ายให้ FC เบิ่งว่าชีวิต อันนี้มันบ่แม่นในเมืองเด้อ อันนี้มันอยู่แถวอันน่ะ ชานเมือง จักหน่อยสิว่าเมืองนอกจั่งคืออยู่ป่าแท้ซั่น เออ เฮาบ่ได้อยู่ในเมือง บ้านเฮาน่ะ บ้านเฮาอยู่บ้านนอกหั่นละ แต่ว่าก็บ่ได้บ้านนอกคือบ้านเฮาเมืองลาวเมืองไทยเด้อล่ะ บ้านนอกเขานี่มันก็ห่วย ส่ำกับอยู่ในอำเภอพุ้นแหละ เฮาหั้นอยู่บ้านนอก เฮาบ่ได้อยู่ในเมืองคือหมู่ ลางคนหั้นอยู่ดาวน์ทาวน์หยังหั้น เออ อันนั้นปาดรถ จักรถจักหยัง ถนนหนทางเขางาม มันเห็นนี่ฮะ เฮาติดไฟแดงนี่ รถบ่เน่งซี้นี่ ไฟแดงข้างหน้านี่ ตั้งอยากถ่ายให้เบิ่ง ตั้งแต่เฮ็ดยูทูบมานี่ 2 ปีแล้ว บ่เคยถ่ายแบบนี้จักเทื่อ เฮาสิลองมื้อใดหิมะลงหั้นนะ เฮาสิเฮ็ดเอาตั้งแต่ข้างหน้ารถหั้นนะ มาฮอดบ้าน เฮาสิถ่ายลองเบิ่ง อันนี้เฮาติดไฟแดงอยู่นี่ อยู่แถวถนนใกล้สิฮอดไฮเวย์แล้วนี่ ข้างหน้านี่เฮาก็สิลงใส่บริดจ์หรือว่าใส่โป่ง เป็นขัวเนาะ เฮาก็สิข้ามน้ำมาแล้ว คันเฮาข้ามน้ำมาแล้วเป็นเมืองหนึ่งพี่น้อง อันนี้เฮาอยู่ในเมืองมอนทรีออลอันนี้นะ แต่ว่าคันเฮาได้ข้ามน้ำมาพี้ปุ๊บ มันก็สิเป็นเมืองลาวาน เป็นเมืองเฮาอยู่หั้นนี่ เขาเอิ้นเมืองลาวาน ก็ขึ้นกับรัฐกีเบก รัฐก็สิเป็นจังหวัดหั้นล่ะพี่น้อง ภาษาไทยเฮานะ คันลาวเฮาก็แขวงเนาะ ลาวเนาะ รัฐเด้ รัฐกีเบก แขวงกีเบก ประเทศแคนาดา นี่เด้ เฮาสิลง เฮากำลังสิลงใส่ขัวเนาะ ใส่โป้ง ภาษาฝรั่งเขาเอิ้นโป้ง บริดจ์นะ บริดจ์ แปลว่าขัวข้ามน้ำ อันนี้เขาเอิ้นน้ำแซงโลลัง ไปแล้ว เดี๋ยวนี้สิข้ามแล้วนี่ ถนนเฮนรี่บูราซา ให้เบิ่งหนทางเด้อ FC ทั้ง สปป. ลาว ทั้งไทยแลนด์ เฮาเบิ่งเอานี่นะ คนอยู่เมืองนอกเขาเจ้าคือสิบ่เบิ่งดอก เขาเจ้าฮู้จักเบิดแล้วถนนเฮาแล่นนี่ <laughs> เฮาแล่นอยู่นี่เขาเจ้าเหลียวเบิ่ง เขาเจ้าก็ฮู้ โอ้ อยู่ถนนตัวนั้นตัวนี้เลยนี่ แต่ว่า Savang Channel เฮาบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อแบบนี้ ก็ลองครั้งแรก เพราะว่าขี่รถมาเห็นหนทาง เห็นฟ้ามันแจ้งอยู่ แล้วก็เลยเห็นหิมะหรือว่าสโนว์มันเปื่อยกลางทางนะ เลยอยากเก็บภาพบรรยากาศสองข้างทางมาฝาก FC เฮาทั้งโอเวอร์ซีพี้ละ ทั้งอาซี ทั้ง สปป. ลาว ทั้งไทยแลนด์เฮาพี้ละ ก็ทางเมืองนอกเขาเจ้าก็อยู่ประเทศอื่นเขาเจ้าก็เบิ่งอยู่เด้เนาะ อยู่อเมริกาบ่ อยู่สวิตเซอร์แลนด์ไปพุ้นละ อยู่เยอรมัน FC เฮามีอยู่ทั่วเด้ เพราะเฮามีคนไทยคนลาวเฮาอยู่ทั่ว อยู่สวิตก็มี อยู่เยอรมัน อยู่ฝรั่งเศส โอ้ มีหลายคนเบิ่ง FC ข้อยนะ ญี่ปุ่นเฮาก็มีอีกเด้ เฮามีหลายอยู่ อเมริกา แคนาดา บ่ให้เว้าละ หมู่เฮาหลายเต็มพี่น้องเอ้ย แต่ผู้คอมเมนต์ผู้เบิ่งมา แต่ว่าอยู่แคนาดารัฐเฮาอยู่นี่มันคือกันละ ย้านแม่นเขาเจ้าบ่อยากเบิ่งดอก เพราะมันเห็นอยู่ทุกมื้อนะหิมะนะ โอ้ย ยังบ่ได้ลง บ่ได้ข้าม ข้ามแล้วติบ่นี่ โอ้ ยังบ่ได้ข้ามโป้งปานนี้เฮานะ ข้ามบริดจ์เด้ กำลังสิไปนี่เด้ รถติดปานนี้ โอ้ มันเป็นรถติด สำพอมันรถเฮาบ่นิ่งพี่น้องเนาะ มันรถติดไฟแดง นี่ไฟเขียวแล้วไปบัดนี้นะ ปื๊ด แน่ นี่ จืดจืดขึ้นไปฮอดไสแล้วบัดนี้ มาแล้ว มาแล้ว นี่สิข้ามโป้งแล้วเด้ เห็นแจ้งจังปางทางหน้า มันหน้าแม่น้ำแหละ ข้างหน้าเฮาทุกคน มันเป็นแม่น้ำนะ ข้ามขัวมาแล้วก็ข้ามสะพาน ภาษาไทยเนาะ ภาษาลาวแม่นข้ามขัว ภาษาฝรั่งแม่นข้ามโป้ง ภาษาอังกฤษแม่นข้ามบริดจ์ โอ้ จะแม่นหลายภาษาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เว้าม่วนเว้าหัวเด้อนำกัน ก็ของแท้หั้นแหละ ให้เว้าม่วนเว้าหัวไปนำแหน่ ยังสิมาติดอยู่นี่อีกอยู่บ่บัดนี้ มีไฟแดงอยู่วะนี่นะ โอ้ย ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຮອດໃສແລ້ວນີ້ ລາຍຕາແລ້ວ ເບິ່ງໄປເບິ່ງມານີ້ ໂອ້ຍ ຄືນານຂ້າມນ້ຳແທ້ ໂອ້ ຂ້າມ ຄືວ່າຊິຮອດແຕ່ດົນ ເພິ່ນຍັງບໍ່ຮອດປານນີ້ ວ່ານ້ຳຂົວນີ້ກໍໄດ້. ຈຶບ ຮອດໃສແລ້ວນີ້ ປາບ ໂອ້ ຫາກະຂ້າມອີ່ຫຼີນີ້ ຂ້າມແລ້ວບັດນີ້ນະ. ແມ່ນແລ້ວ FC ບັດນີ້ ໂອ້ ຈຸດທີ່ກ່ອນຫັ້ນບໍ່ແມ່ນ ເພາະວ່າເຮົາຈຳໄດ້ຕອນເຮົາເຕີບນີ້ ເຮົາແຊງລົດຄາມິຍົງ ຫຼືລົດທຣັກນີ້ເນາະ. ບັດນີ້ເຮົາກໍວິວ ວິວ ວິວ ແລ້ວໄປໄຮເວ ບໍ່ມີໄຟແດງແລ້ວ ແລ່ນບໍ່ຮອດ 5 ນາທີກໍຮອດບ້ານເຮົາລະ. ເອົາ ຍັງໄຟແດງຕົວສຸດທ້າຍຕົວນີ້ ຕຶບ ຈຶບ ໄປ ບັດນີ້ນະ ຂ້າມໄຟແດງ ໄຟຂຽວລະ ເດີນຊ້າຍ ລິ້ວ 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 ບໍ່ຈອດໄດ້ບັດນີ້ ຂີ່ໄວກວ່າເກົ່າໄດ້ບັດນີ້ ຂ້າມໄຟຕົວນີ້ລະ ບໍ່ມີໄຟອີກໄດ້ບັດນີ້ ນີ້ ໝົດໄຟອັນສຸດທ້າຍລະ ໄຟແດງສຸດທ້າຍລະ ໄປເລີຍບັດນີ້ ຈືດ ນີ້ ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຂ້າມຂົວ ຫຼືວ່າຂ້າມສະພານເນາະພີ່ນ້ອງ. ມັນບໍ່ເຫັນຫຍັງເລີຍບັດນີ້ນະ ພຸ້ນ ເຮົາຂີ່ຢູ່ໄຮເວ ເຮົາຂີ່ໄວແລ້ວເດ້ບັດນີ້. ມີແຕ່ພຸ້ນລະທີ່ມາທາງອອກໃສ່ບ້ານເຮົາ ມາໃສ່ຖະໜົນກູເລລາແບວ ເມືອງລາວານເຮົາພີ້ແລ້ວບັດນີ້ນະ ນີ້ ໄປ ນີ້ໃຫ້ເບິ່ງບັນຍາກາດ ຟັງສຽງດຽວພິນດຽວແຄນໄປທຳມະດາເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເບິ່ງໄປ ອັນນີ້ມາຟັງໄອ້ໜຸ່ມເພລບອຍເຮົາບັນລະຍາຍຫົນທາງໃຫ້ຟັງ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຢູ່ໃນໄຮເວ ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນໄຮເວ 25 ໄຮເວ 25 ພີ່ນ້ອງ. ໄຮເວ 25 ເຮົາກໍຊິໄປລົງໃສ່ໄຮເວ 440 ບັດນີ້ນະ. ພາສາໄທເຂົາເອີ້ນຟຣີເວບໍ ຫຼືໂທເວ ຟຣີເວ ໃນພາສາໄທເນາະ. ຢູ່ນີ້ເຂົາເອີ້ນໄຮເວເນາະ. ພາສາຝຣັ່ງແມ່ນອຸໂຕຣຸດວ່າຊັ້ນ ພາສາຝຣັ່ງແມ່ນໄຮເວ ພາສາອັງກິດ ອັງລິດແມ່ນໄຮເວ ພາສາຝຣັ່ງແມ່ນໂອໂຕຣຸດວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ ຈະແມ່ນຫຼາຍພາສາ. ເອົາພາສາລາວ ຂອງພາສາລາວເຮົາມີ ພາສາລາວເຮົາທາງດ່ວນຫວາ ພາສາລາວ ໂອ້ ພາສາລາວແມ່ນທາງດ່ວນ ພາສາໄທແມ່ນຟຣີເວ. ນີ້ເດ້ ເຮົາຊິຮອດ ໃກ້ຊິຮອດໄຮເວ 440 ແລ້ວ ເຮົາກໍ ອັນນີ້ໄຮເວ 25 ຢູ່ ເຮົາຢູ່ນີ້ນະ. ບັດນີ້ເຮົາກໍຊິມາປ່ຽນລົງໄປໃສ່ໄຮເວ 440 ເປັນໄຮເວໃຫຍ່ເດ້ບັດນີ້ນະ ລົດເຍອະ. ແຕ່ມື້ນີ້ວັນສຸກ ບໍ່ມີລົດຫຼາຍດອກ ມື້ນີ້ວັນສຸກ ເພາະວ່າເຂົາເລີກກ່ອນເບິດລະ. ຕອນນີ້ເຮົາມານີ້ 4 ໂມງເຄິ່ງແລ້ວ ເຂົາເລີກແຕ່ 3 ໂມງ 2 ໂມງ. ມື້ນີ້ມັນວີກເກັນນີ້ ມັນທ້າຍ ບໍ່ແມ່ນວີກເກັນ ມັນທ້າຍສັບປະດາ ກໍວີກເກັນແລ້ວເນາະ. ເດ້ ຕອນນີ້ເຮົາລິ້ວໆໆແລ້ວ ພີ່ນ້ອງ ງາມບໍ່? ສອງຂ້າງທາງນະ ສວຍໄໝ FC ທາງເມືອງໄທພຸ້ນ. ນີ້ຕ່າງປະເທດນະ ເບິ່ງເອົາເດີ ບໍ່ຕ້ອງມາດອກ ເບິ່ງວິດີໂອຂອງ Savang Channel ເຮົາກໍໄດ້ ບໍ່ຈຳເປັນຊິມາ. ເບິ່ງຈັ່ງຊີ້ເອົາແລ້ວກໍແລ້ວໂລດນີ້ ບໍ່ໄດ້ຍາກໄດ້ຊາເດ້ພຸ້ນ ບັກຄັກໆ. ຢາກເຫັນຫິມະກໍເຫັນ ເຫັນບໍ່? ຢາກເຫັນຝົນກໍເຫັນ ຝົນນ້ຳແຂງກໍເຫັນອີກ. ມື້ວານ ມື້ກ່ອນນີ້ເຮົາຖ່າຍຝົນນ້ຳແຂງລົງທາງລ້ຽວ ແຕ່ວ່າຢູທູບເຮົາມັນບໍ່ມີເວລາໄປຖ່າຍ ເຮົາກໍທິດລະເທື່ອ ອາທິດລະສອງເທື່ອເທົ່ານັ້ນ ເພາະວ່າເຮົາເຮັດງານໃນຍາມນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປໃສເດ້ ມັນເປັນຍາມໜາວເນາະ. ຄັນຍາມຮ້ອນເຮົາມີ ໂອ້ຍ ມື້ທິດລະສີ່ຫ້າຄລິບພຸ້ນແລ້ວ ເລື່ອງຢູທູບນີ້.
ນີ້ເດ້ ເອັກຊິດໂຕນີ້ແມ່ນໄປ 25 ຫຼືວ່າໄປ 440 East ບັດນີ້ເຮົາຊິໄປທາງ West ບັດນີ້ ຫຼືວ່າໄປທາງ US ເຮົານະ ພາສາຝຣັ່ງເນາະ. ນີ້ ເຮົາກໍລ້ຽວລົງ ລ້ຽວຂວາ ແລ້ວກໍລົງໄຮເວໃຫຍ່. ເອົາເບິ່ງດູພີ່ນ້ອງ ໄຮເວໃຫຍ່ເປັນຈັ່ງໃດ. ບັດນີ້ເຮົາຊິ turn right ຢູ່ນີ້ນະ. ນີ້ເດ້ ກາເຫຼືອງໆນີ້ບອກລ້ຽວຂວາລົງໄຮເວວ່າຊັ້ນເດ້. ນີ້ຟັງສຽງພິນມ່ວນໆໄປນຳນີ້ ຟັງສຽງໄອ້ໜຸ່ມເພບອຍພາກໄປພ້ອມ ແມ່ນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ມ່ວນຫຼາຍນີ້ນະ. ຕອນຂີ່ລົດຢູ່ພາກບໍ່ໄດ້ເດ້ ຢ້ານມັນຫຼົງ ຫຼົງເລນ ເພາະວ່າທາງມັນເປັນຂີ້ຕົມ ມັນເປັນຫິມະເປື່ອຍຫຼາຍ ມັນຈຸດໆໆໆຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ມື່ນປານໃດດອກ. ເດ້ ບັດນີ້ເຮົາລົງໃສ່ໄຮເວໃຫຍ່ລະບັດນີ້ນະ 440 West ບັດນີ້ນະ 440 West ແລ້ວເດ້ບັດນີ້ນະ. ບໍ່ໄດ້ໄປທາງ East ເດ້ ຖ້າໄປ East ເຮົາໄປທາງກີເບັກພຸ້ນແຫຼະບັດນີ້ ເຮົາໄປຄົນລະເບື້ອງ. ນີ້ ເຮົາກຳລັງຊິແລ່ນລົງລອດສະພານໂຕນີ້ ເຮົາກໍລົງໄຮເວແລ້ວບັດນີ້ ຈືດ ອອກຈາກນີ້ໄປບ້ານເຮົາປະມານ 5 ນາທີ. ອົດສາເບິ່ງເອົາພີ່ນ້ອງ ອີກ 5 ນາທີຮອດບ້ານ ວ່າຂ້າງທາງໄປບ້ານໄອ້ໜຸ່ມເພບອຍມັນເປັນແນວໃດ. ແປວ່າເຮົາຊິຖ່າຍຈົນຮອດໜ້າບ້ານນະປຶບ ເຮົາຈັ່ງຊິມອດແຄມເມຣາເນາະ. ໂອເຄ ລອງເບິ່ງ. ຕອນນີ້ເຂົາຂີ່ລົດແຊງກັນແລ້ວເຂົາດີດຂີ້ຕົມໃສ່ໜ້າລົດ ມັນມົວພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່? ມັນບໍ່ແມ່ນຂີ້ຕົມນະ ອັນຫິມະ ຫຼືວ່າສະໂນທີ່ມັນເປື່ອຍຫັ້ນນະ ມັນປຶບມາຟົ້ງໃສ່ໜ້າລົດເຮົາໂລດນະ. ນີ້ ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຊິລົງໄຮເວ 440 ລົງແລ້ວ ລົງແລ້ວ ຈາດ ໂອ້ ມາເຈີຄັນໃຫຍ່ແທ້ລະ ຄັນບາເຣີເລີຍ ເຫັນບໍ່? ລົດທຣັກເນາະ ລົດກາມິຍົງ ລາລີ ແນ່ ໄປ ໂອ້ ລົງໄຮເວໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ ແວ່ລົດເຂົາແລ່ນໄວ ແລ່ນໄວແລ້ວບັດນີ້ ມັນເປັນຝົນຕົກແລ້ວຫິມະເປື່ອຍ ມັນເປັນນ້ຳ ຄືນ້ຳຂີ້ຕົມນີ້ ມັນຊິຟົ້ງໃສ່ລົດເຮົາ ຕ້ອງໄດ້ປັດເປືອງນ້ຳຕະຫຼອດຍາມນີ້ນະພຸ້ນ. ອັນດຳໆໃຫຍ່ໆຢູ່ທາງຈໍທາງຂວາມືນີ້ ຢ່າສູ່ວ່າແມ່ນຫຍັງເດີ FC ເດີ. ໂຕນີ້ແມ່ນໂຕຕິດອາລາມລົດເຮົາຫັ້ນນະ ແມ່ນຫຍັງ ແລ້ວມັນ ເຮົາເອົາແຄມເມຣາໄປຫ້ອຍຊັ້ນລະ ມັນເຫຼຽວເຫັນເລີຍ ບໍ່ຕ້ອງຕົກໃຈດອກ ໂຕນັ້ນນະ. ຊິເອົາ Savang Channel ໄປຂຽນຊັ້ນເລີຍ ຢູທູບສະຫວ່າງ ແມ່ນເດ້ເນາະ ເປັນໂຕຂຽນຊັ້ນ ບັດແລ້ວກ່ອນເຮົາກໍຊິເຮັດ. ນີ້ ເປີດປາດພຸ້ນນະ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ໄຮເວ ເບິ່ງໄຮເວ ເບິ່ງຟຣີເວ ເບິ່ງອຸດຕະລຸດພຸ້ນນີ້. ເຮົາບໍ່ໄດ້ແລ່ນຊ້າເດ້ບັດນີ້ນະ ເຮົາແລ່ນ 110 ພຸ້ນແຫຼະ 120 ພຸ້ນລະ. ຫວ່າງໜຶ່ງຫາທາງນ້ອຍ ເຮົາແລ່ນແຕ່ 50-60 ໜຶ່ງເນາະ. ນີ້ ແປັບດຽວກໍເຖິງບ້ານເຮົາ ຈັກໜ່ອຍເຮົາກໍເອັກຊິດແລ້ວນີ້. ຕອນນີ້ຊິຮອດໄຮເວ 15 ແລ້ວເດ້ນີ້ນະ. ນີ້ ແປັບດຽວພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ຢາກຍາວໜ້ອຍໜຶ່ງເດີ ປະມານ 30 ນາທີຮອດບໍ່ນີ້ ມື້ກ່ອນ. ປະມານນີ້ແຫຼະ ເຮົາຊິຕັດອອກໃຫ້ມັນເຫຼືອປະມານ 25 26 ນາທີ ເພາະຢາກໃຫ້ເບິ່ງເບິດແຕ່ຫົນທາງຈົນຮອດບ້ານໄອ້ໜຸ່ມເພລບອຍພຸ້ນລະ. ນີ້ເຫັນບໍ່ ໄຮເວເຂົາງາມບໍ່ບັດນີ້? ຄັນຍາມຮ້ອນລະງາມນີ້ FC ນະ ສວຍມາກ. ຖ້າເປັນຍາມອີນັ້ນ ຊັມເມີນະ ດຽວນີ້ເປັນວິນເຕີ ວິນເຕີແລ້ວໄມ່ມີອະໄລສວຍເລີຍ ມີຕັ້ງແຕ່ຫິມະຂ້າງທາງ ສອງຂ້າງທາງໄມ່ມີອະໄລເລີຍ.
ไม่มีคนอีก แต่ว่ามื้อนี้รถบ่หลาย ไม่มีรถ รถบ่เยอะวันนี้ เป็นท้ายสัปดาห์ เป็นเย็นวันศุกร์นะครับ นี่ เฮาพูดไทยได้หน่อยหนึ่ง เพราะว่า FC ไทยเฮาก็หลาย FC ลาว FC ไทยเฮาหลาย ลางคนว่า อ้าว คือเว้าไทย เอาไทยตั๊วเนาะ แนวข้อยลูกครึ่งนะ <laughs> แปลกบ่พี่น้อง ลางคนถามว่าเป็นหยัง อันเจ้าเป็นคนลาว เจ้าคือเว้าไทย เฮาก็เลยว่า เออ ข้อยเป็นทั้งไทยทั้งลาว ข้อยเว้าได้สองภาษาพู้นล่ะเนาะ ว่า เขาเจ้าก็เข้าใจ แล้วเขาเจ้าก็หัว <laughs> ที่จริงเฮาก็เป็นคนไทยพี่น้อง แต่แฟนเฮาเป็นคนลาว เฮาก็เลยเว้าลาวได้ เขียนลาว อ่านลาวเป็นพู้นล่ะแหม ไปอยู่ลาวก็แต่น้อยพู้นแหละ มาอยู่ไทยอยู่ลาวเป็นสองฝั่งโขงพู้นแหละ เฮานะ ข้ามไปข้ามมาอยู่ ก็เลยว่าพูดไทยก็รู้เรื่อง พูดลาวก็รู้เรื่อง ก็ยังว่าได้เปรียบหมู่ เฮามาเฮ็ดช่องยูทูบช่องเลี้ยว หมู่ก็ถาม เอ้า เป็นหยังคือบ่เว้าลาว คือบ่เขียนลาว เขาว่านะ โอ้ เขียนไทยคนลาวเขาจะอ่านตัวไทยได้ว่ะ คันเฮาเขียนตัวลาวนะ คนไทยอ่านตัวลาวบ่เป็นพี่น้อง โอ้ย เป็นตาหน่ายเนาะคนไทย คันเฮาเขียนตัวลาวลงนี่เขาคอมเมนต์มาโลด เขียนอะไรเลยคุณสว่าง อันนี้อ่านว่ายังไง โอ้ย ขี้คร้านตอบเขาเนาะ เฮาก็เลยเขียนตัวไทยลงเลย ให้มันแล้วเลย เวลาเฮาเขียนตัวไทยลงปุ๊บ คนลาวก็อ่านเป็น บัดนี้บ่มีไผคอมเมนต์ว่าอ่านบ่ได้นี่ เฮาก็สำบายเลย คันเฮาสิเขียนทั้งสองภาษาซะ มันเต็มหน้าจอโทรศัพท์ มันหลาย ตัวมันหลายแล้วมันก็บ่งาม ซั่นแหละ พี่น้องที่ว่าคอมเมนต์มาก็ให้เข้าใจเด้อ ไอ้หนุ่มเพลย์บอยเป็นหยังบ่เขียนตัวลาว ว่าซั่น โอ้ย คันเฮาเขียนตัวลาวแล้วคนไทยเขาเจ้าอ่านนำเฮาบ่ได้ เพราะว่า FC คนไทยข้อยมันก็หลายเด้เนาะ บัดนี้ FC ลาวเฮาก็หลาย แต่ว่าต่างแต่ว่า FC ลาวสามารถอ่านตัวไทยเป็นเบิด บัดนี้คนลาวเฮาเก่งกว่าคนไทย เพราะว่าคนไทยอ่านตัวลาวบ่ได้ <laughs> FC ทางเมืองไทยอย่าใจน้อยเด้อ โดยเฉพาะแถวเพชรบูรณ์บ้านผมนะครับ อำเภอหล่มเก่าเนี่ย เพชรบูรณ์บ้านไอ้หนุ่มเพลย์บอยนะ ปีกายนี่ก็ไปถ่ายให้เบิ่งแล้วเด้ เมืองมะขามหวานนะพี่น้อง เพชรบูรณ์ อำเภอหล่มเก่าแน่ สิฮอดบ้านเฮาแล้วบัดนี้นี่ สิเอ็กซิตออกเลยเด้นี่ ตืด จักหน่อยเฮาก็นี่กายไฮเวย์ 15 ได้เด้ FC มาลมมาคุย FC ธรรมดามื้อนี้นะ อย่าว่าซั่นว่าซี่เด้อ ไอ้หนุ่มเพลย์บอยนะ อารมณ์ดีมื้อนี้นะ เลิกงานมาแล้วพอดีฮอดบ้านอาบน้ำแล้ว โอ้ เฮ็ดคลิปตัวนี้จักบาทก่อนนะ เอาให้ FC เบิ่ง คือว่าจ่มว่านาน ดนๆ ลงคลิปเทื่อนึงว่าซั่น มันบ่มีเวลาพี่น้อง คันเลี้ยวนะ เฮาลงง่ายอยู่ เลี้ยวเฮาลงมื้อละห้าหกคลิปพุ้นน่ะ เลี้ยวนะ ไปกดเลี้ยวหั่น กดติดตาม กดฟอลโล่ให้วงดนตรีเพลย์บอยเฮาเด้อ เลี้ยวนะ ของ Savang Channel นี่มันยูทูบ เพราะว่าเลี้ยวมันเฮ็ดบ่ฮอด 10 เซเคิล 20 เซเคิลหนึ่งเด้พี่น้อง เฮาถ่ายจั่งใดก็ลงได้โลด แต่ว่ายูทูบนี่เฮาต้องเอาให้มันหลายๆ หน่อยหนึ่ง 10 นาที 20 นาที 20 นาทีให้คนเบิ่ง มันอยากมัวเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เพราะว่าแม่นหยัง เพราะว่าเขาปัดอันนั้นมาใส่หน้ารถเฮา แล้วเฮาก็ปัดเรื่อยๆ อยู่ ฉีดน้ำใส่ คลีนไปนำ นี่เด้ ทางข้างบนนี่แม่นอันไฮเวย์หยังตัวนี้ ไฮเวย์ 15 นี่ เฮาสิฮอดบ้านเฮาแล้วเด้บัดนี้ ไปข้างหน้านี่อีกประมาณ 2 นาที เฮาก็ฮอดบ้านเฮาแล้วพี่น้อง นี่จะถึงบ้านไอ้หนุ่มเพลย์บอยแล้วเด้อ Savang Channel เฮานะ ถ่ายให้เบิ่งจนฮอดบ้านพุ้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ นำทางเบิ่งว่ามันหนทางไปบ้านเฮาเป็นจั่งใด มันสิเป็นขี้หินแดงๆ คืออยู่เมืองลาวเมืองไทยเฮาบ่ <laughs> ยามนี้มีแต่ขี้ตม มีแต่ขี้ตมเด้อพี่น้อง ไปบ้านไอ้หนุ่มเพลย์บอยนี่ เฮาบ่เคยถ่ายจักเทื่อเลยแนวนี้นะ แล้วก็บ่เคยให้ไปเบิ่งอีกว่าทางจากที่ทำงานมาบ้าน ที่มีแต่เฮาถ่ายอยู่ไฮเวย์ให้เบิ่งอยู่เรียวหั่น 60 เซเคนด์บ่ 30 เซเคนด์ซื่อๆ นี่ อันนี้เบิ่งจนจบ ผู้ใดเบิ่งจบแล้วก็ฮู้ว่าทางอยู่เมืองนอกเป็นจั่งใดนี่ นี่พุ้น FC เมืองลาวมาแฮ่งคอมเมนต์มา โอ้ย ถ่ายให้เบิ่งแด่อ้ายเอ้ย ว่าซั่น ข้อยบ่ได้ไปเมืองนอกก็ส่ำข้อยได้ไป ข้อยเบิ่งคลิปเจ้าทุกมื้อ ว่าซั่น <laughs> เพราะว่าเฮาถ่ายเรียวลงทุกมื้อเนาะ FC เฮาอยู่ สปป. ลาวก็หลายเด้ สสป. ว่าซั่น อ้าว เว้าไปแล้ว เว้าหลาย ปากแห้งแล้วบ่ออกแล้วบัดนี้ ใกล้สิจบแล้วก่อน ให้มันจบก่อนสิกินน้ำบัดนี้ นี่ มันอยากมัวย้อนหยังพี่น้อง มันเป็นครึ้มฝน นี่ เอ็กซิตทางหน้าเขียวๆ นี่มันออกบ้านเฮาแล้วนี่นะ นี่เขาตีไฟออกแล้วเด้บัดนี้เฮานะ นี่ นี่ คูเลลาเบลออกแล้ว ตอนนี้เฮาจะออกจากฟรีเวย์ไปทางน้อย แล่นไปบ้านเฮาบัดนี้นะ ไปเข้าถนนคูเลลาเบล คูเลลาเบล แล้วก็ไปถนนอีหยังอีกบัดนี้ หลุยปาเยส แล้วก็ถึงบ้านเราพี่น้องนี่ โอ้ ถ่ายมานี่ก็ได้ 20 กว่านาทีแล้วเด้นี่พี่น้องเนาะ อย่าฟ้าวเบื่อเด้อ เบิ่งให้จบเด้อ FC เด้อ ให้ได้คะแนนนำเขาหลายๆ เด้ ลางคนให้เบิ่งเซเคนด์เดียวหนึ่งก็มอดหนี บ่ได้ฮอดคะแนน ยูทูบก็ยังบ่ผ่าน FC เอ้ย ใกล้สิผ่านแล้ว ยูทูบก็ได้ เลี้ยวก็ยังบ่ผ่าน ใกล้สิฮอดแล้ว สะพัดเขาเบิด แล้วเขาตั้งต้นใหม่ซี้นะ เฮาเฮ็ดเลี้ยวมันก็ 4 เดือนละ 2 เดือนเขาเจ้าไล่คะแนนเทื่อหนึ่งเด้ คันเฮาบ่ผ่านนะ เขาเจ้าก็เริ่มไล่ใหม่ซี้นะ 2 เดือน เดือน 12 นะ โอ้ ข้อยเกือบผ่านนะ ข้อยได้ฮอด 55,000 วิวหั้นนะ เขาต้องการ 60,000 บัดนี้มันมาเบิดเดือนแล้ว เขาเลยมาเริ่มนับใหม่ โอ้ อันนี้เฮาได้เดือนหนึ่งได้ 20 กว่าล้าน 20 กว่า 20,000 กว่าหนึ่งเดียวนี้นะ 20 กว่าพันหนึ่งนี่เด้ เฮาออกมาใส่ถนนคูเลลาเบลบ้านเฮาแล้ว บ่แม่นกำลังสิข้าม แม่นอันนี้นี่ คูเลลาเบล เฮากำลังสิข้ามไฮเวย์ลงไปเบื้องนั้น ไปบ้านเฮาบัดนี้นี่เด้ นี่ อันนี้แม่นเมืองลาวานพี่น้อง บ่แม่นเมืองมอนทรีโอเด้ บัดนี้มันคนละเมืองบัดนี้นะ เฮาขี่รถมาประมาณ 10 นาที บางหนึ่งนี่เมืองอันนั้นนะ บัดนี้มาเมืองบ้านเฮาแล้ว นี่บ้านไอ้หนุ่มเพย์บอยอยู่แถวนี้แหละนี่นะ ขี่ไปอีกประมาณ 2 กิโลก็ฮอดบ้านเฮาแล้วบัดนี้ 2 หลักออกจากไฮเวย์ไปนี่ อันนี้บ้านไอ้หนุ่มเพลย์บอย มาละจืด มาแล้ว มาแล้ว แจนเต้นเต้นเต้น เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่ก็แม่นละ แตนแตนแตน เด้ บุญกุลีลาเบล สิฮอดถนนรวยประหยัดบ้านเฮาแล้ว อีกนาทีหนึ่งพี่น้องเบิ่งให้จบก่อนเด้อ ให้ไอ้หนุ่มเพลย์บอย วงดนตรีเพลย์บอย หรือว่า Savang Channel เฮาได้คะแนนหลายๆ แด่ อุดหนุนกันแด่พี่น้องอยู่แคนาดา อยู่อเมริกา ก็อุตส่าห์เบิ่งให้เด้เนาะ ใกล้สิผ่านแล้ว ยูทูบก็ใกล้สิผ่านแล้วเด้นี่นะ คันสิได้เงินประมาณ 2-3 ดอลก็สิซื้อไอศครีมเลี้ยงดอก FC ของวงดนตรีเพลย์บอยเฮานั่น เฮาบ่หวังได้เงินดอกพี่น้อง เฮาเฮ็ดม่วนซื่อๆ อยากให้พี่น้องเฮาเบิ่งนี่เด้ อันนี้แม่นฮ้านขายรถทางขวามือเฮานี่ เป็นบ่อนเขาขายรถเซคันด์แฮนด์ หรือว่ารถมือสองหั่นน่ะพี่น้อง เด้ ไฟแดงทางหน้านี่ เฮาก็เลี้ยวขวาแล้วก็บ้านไอ้หนุ่มเพลย์บอยจะฮอดแล้วจ้า จะถึงบ้านไอ้หนุ่มเพลย์บอย บ้าน Savang Channel แล้ว หนทางเบิ่งดูพี่น้อง นี่แหละถนนไปบ้าน Savang Channel นะ บ่เคยถ่ายลงจักเทื่อ ในเทื่อแรกพี่น้อง คันนี้นะ เพราะว่ามันบ่ได้ใช้เวลาถ่าย มัน มื้อนี้นี่เฮาเลี้ยวนี่ปึ๊บแน่ นี่นะ มื้อนี้ทางเข้าบ้านเป็นบ้านนอกเด้อพี่น้องเด้อ บ้านอันน่ะ Savang Channel พวกเฮาบ้านไอ้หนุ่มเพลย์บอยเฮาเป็นถนนบ้านนอก บ้านนอกนี่ เงียบดีพี่น้อง มันบ่อยู่ในเมืองดอก มันเป็นถนนคันทรีไซด์เขาเอิ้นนะ บ้านนอกก็บ่แม่นบ้านนอกนะ คันอยู่เมืองนอกเนาะ คันอยู่บ้านเฮาซั่นดอก คันอยู่นี่เขาอยากว่าเป็นบ้านนอกหน่อยหนึ่ง มันออกจากตัวเมืองมาไกลเติบเด้ เป็น 20 กว่าหลักพุ้นนี่ แต่ว่าเมืองที่เฮาอยู่นี่ เมืองลาวานนี่ก็เป็นห้วย ก็ส่ำกับอำเภอหนึ่งหั้นแหละ มันก็ใหญ่คันเข้ามานะ บ่ฮอด 10 หลักอันนี้มาฮอดนี่ เด้ ทีละทางมาลองป่องแป่งทีละข้างทาง เบิ่งต้นไม้พี่น้อง พุ้นนะ หิมะหรือว่าสโนว์ติด มื้อวานนี่มันยังเป็นเหลื่อมพิงอยู่วานนี่นะ มื้อนี้มันฮ้อน มันเปื่อย มื้อนี้อากาศสม 1 องศาพี่น้อง เห็นบ่หนทาง ฝนตกหิมะเปื่อยหมด แล้วก็ทางเฮาเห็นทางดำ เห็นยางหมากต่อยแล้วนี่ นี่ เขาเจ้าหากะกวาดหิมะหรือกวาดสโนว์มื้อวานนี่ สองข้างทางนี่ สั่นละเป็นกองเป็นกอง คืออยู่ถนนในเมืองที่เฮาไปมาหั้นนะ นี่คือตัวนี้มันโอเค นี่สิฮอดบ้านเฮาแล้วนี่ ให้เบิ่งให้จบพี่น้อง ให้ฮอดบ้านเฮาซะก่อน มันจั่งค่อยคัก นั่น โธ่ ตัวนี้ยาวเติบ บัดนี้ 27 นาทีแล้วพี่น้อง ประมาณ 28 นาทีจบ อดเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ตึ๊บ ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเนาะเด้ ฮอดบ้านไอ้หนุ่มเพลย์บอยแล้วเด้ เนี่ย เอา สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะ ขอมกขอบใจนำ FC ที่มาติดตามชม Savang Channel มาตลอด ให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยถูกเบอร์เด้อ FC ทั้งเมืองทอก เมืองไทย เมืองลาว เมืองนอก เมืองใดก็ซ่าง ให้มันถืกเบิดทั่วโลกเฮาพุ้นล่ะเนาะ ถืกเลข ถืกหวย ถูกเบอร์ซะ เพราะว่าตอนนี้เฮาก็ ฮอดบ้านเฮาแล้ว นี่เด้ ทางบ้านไอ้หนุ่มเพลย์บอยแล้วนี่นะ นี่เลี้ยวเข้าไปนี่ก็จึ๊บ แม่นแล้วนี่ นี่ จอดรถแล้วก็บายบาย พบกันใหม่คลิปหน้า โอเค บายบาย.